สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม เก้า หยินนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับ quest ของตลาดวิญญาณนะคะทาดา ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ quest ทดสอบยาพิษนะคะ เบื่อกับการที่แบบคลิกไอคอนตรงนี้ใครเป็นปะเวลาคลิกไอคอนตรงนี้แล้วมันจะชอบติดเมาส์ขึ้นมา <laughs> มันจะชอบติดเมาส์ขึ้นมานะ ใครเป็นบ้างนะคะ ขอเสียงคนที่เป็นหน่อยนะคะ โอเคค่ะสำหรับ quest ตรวจสอบยาพิษอ่าทดสอบยาพิษนะคะ ก็คือให้ไปหามหาพิษนะคะ เพื่อรับภารกิจ จากนั้นก็สนทนากับมหาพิษนะคะ แล้วก็เริ่มฝึกพิษทำตามคำแนะนำของมหาพิษ เลือกวัตถุดิบที่สอดคล้องกันในภายภายในเวลาที่กำหนด เมื่อเกินเวลาหรือเลือกผิดเท่ากับว่าภารกิจล้มเหลวนะคะ แต่ก็สามารถกลับมาหา เอ็น พี ซี อีกครั้งได้นะคะ เพื่อที่ว่าเราก็จะได้เริ่มกิจกรรมกันใหม่เนาะสำหรับ เอ็น พี ซี นะคะ ก็มีในพิกัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไม่งงนะคะ ชาวโลกชอบมองคนฝึกใช้พิษอย่างเราเป็นฝ่ายมาร แต่หารู้ไหมว่าพิษก็ช่วยคนได้เหมือนกันนะ โอเค จัดไปอีก ยาพิษทุกชนิดล้วนปรุงขึ้นจากการทดลองครั้งแล้วครั้งเล่า ถ้าผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวก็จะเป็นอันตรายถึงชีวิต ข้าควรจะทำยังไงดีนะคะ เอ่อ ไม่ได้ตอบคำถามที่เราถามนะคะ ก็ช่วยมหาพิษปรุงยาเลยนะคะ ได้ดี ช่วยมหาพิษ ถ้าเตรียมพร้อมแล้วสามารถไปสนทนากับมหาพิษเพื่อเริ่มปรุงยาพิษ เมื่อออกจากทีมย่อย อ่า โอเค เตรียมพร้อมหรือยัง เดี๋ยวข้าจะแจ้งชื่อวัตถุดิบที่ต้องการ และเจ้าก็ไปหามาให้ถูกก็พอ โอเค แจ้งที่ไหนวะ อ๋อ ดอกตี้จ้าง นี่นะ ดอกตี้จ้าง ไม่เลว ทำได้ดีมาก ผงห้าหิน ไหนอะ แมลงพิษตากแห้ง อุ้ย เราต้องพยายามหันจอไปหา เอ็น พี ซี ตลอดเวลานะคะ เพราะว่ามัน มันจะบอก รีบใส่ผงห้าหินเข้าไป เพื่อติดพิษรัวๆ แมลงพิษตากแห้ง ข้าต้องเข้าใกล้อีกหน่อย โอเค ตอนนี้ผ่านแล้วนะคะ เรา ตอนนี้เราติดพิษอย่างรัวๆนะคะ พกไอเทมพิษที่รุนแรงติดตัวเอาไว้ทำให้ตัวเองถูกพิษด้วยนะคะ แต่ว่าก็ติดไม่นานนะ ส่ง quest ทดสอบยาพิษเสร็จสิ้นแล้ว ยาพิษทุกชนิดล้วนปรุงขึ้นจากการทดลอง โอเคนี่อันเก่า แค่นี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรารอให้พิษมันหายไป ได้รับแต้มข้อมูล ห้าสิบ นะคะ ทำได้วันละครั้ง อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่าเฮ้ยเราจะถูกพิษตลอดแบบกี่ เดี๋ยวสักพักมันก็หายไปนะคะ อย่างเห็นเมื่อกี้ ตอนแรกติดสามอันใช่ไหมคะ ตอนนี้เหลือหนึ่งอันแล้ว เราแค่เพียงว่าอาจจะต้องรอเวลาสักนิดนึงนะคะ อ๋อ อยู่นี่ อืม เอาไม้ตีแม่ง <laughs> <laughs> ขู่แบบจั๊กจี้หูมากเลย ขู่แล้วตัวตรงนี้เป็นฝูงเลย ตอนนี้มีคนปวด เออ ไม่ใช่ <laughs> มีคนขนลุกนะ โอเคค่ะ ตอนนี้พิษก็หายไปแล้ว ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมนะคะว่าอันนี้มันเป็นกิจกรรมของประจำเมือง มันไม่ได้ทำยากเย็นอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีอาจจะวิ่งไกลหน่อยสักหน่อยแค่นั้นเองเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีนะคะ